ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค5บทที่678มรดกของเทพแห่งท้องทะเล ก่อนที่ถังซานจะกลายเป็นราชาเทพอีกครั้ง เขาไม่มีความสามารถนี้เลยและเมื่อเขากลายเป็นราชาเทพเขาต้องออกจากดาวดวงนี้ มิฉะนั้นดาวดวงนี้จะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ในฐานะบุคคลที่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความหมายที่แท้จริงของจักรวาล แน่นอนเขาจะไม่ทำสิ่งที่ทำลายดาวได้ง่ายๆ นอกจากนี้ตลอด10 ปีที่ผ่านมาความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับการรวมกลุ่มได้ให้แนวคิดที่กว้างขวางแก่เขา มันไม่ง่ายเลยที่จะต่อสู้กับเจตจำนงของจักรวาล แต่ถ้าคุณไม่ต่อสู้กับมันเมื่อเจตจำนงของจักรวาลรู้สึกว่าถูกคุกคามในอนาคต มันจะทำลายภัยคุกคามโดยไม่ลังเล อาณาจักรเทพที่เขาอยู่ตอนเริ่มต้นอาจเติบโตเร็วเกินไป ดังนั้นเขาจึงพบกับหายนะดังกล่าว ซึ่งทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิตในภายหลัง ดังนั้นในหัวใจของถังซานจึงมีความคิดอยู่เสมอ นั่นคือจะมีความสามารถในการต่อสู้กับเจตจำนงของจักรวาลได้อย่างไร นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถทำได้โดยลำพังและไม่สามารถทำได้โดยอาณาจักรแห่งพระเจ้าเพียงอย่างเดียว เขามีความคิดบางอย่างอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่จะใช้เวลานานกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ ในความคิดของเขาดาวฟ้าหลันมีตำแหน่งที่สำคัญมาก เมื่อมองไปที่ทะเลถังซานหลับตาลง กระตุ้นพลังวิญญาณและจิตสำนึกของเขาออกสู่ทะเล รู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานในทะเลอย่างเงียบๆเพราะเขามาถึงคอขวดแล้วเขาจึงไม่กล้าที่จะดูดซับพลังงานในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้อย่างง่ายดาย สถานการณ์ที่ไม่มีจักรพรรดิในมหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุด และอิทธิพลจากตำแหน่งเทพแห่งท้องทะเลของเขา ไม่มีอะไรในทะเลที่สามารถคุกคามการดำรงอยู่ของเขาได้ มหาอำนาจในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะต้องลดความแข็งแกร่งของเขาเมื่อเผชิญกับออร่าของเทพสมุทรแต่ตอนนี้เขาสามารถแข่งขันกับคู่ต่อสู้ในระดับของราชาอสูรได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ดีจริงดีจริงคุณยังสามารถออกจากการเปลี่ยนแปลงของนกยูงได้ ถังซานกำลังพิจารณาว่าจะสร้างรูปแบบการเคลื่อนย้ายทางไกลที่นี่หรือไม่ ระยะทางหลายร้อยไมล์ทะเลนั้นไม่ไกลเกินไป และไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในการสร้างอาเรการเคลื่อนย้ายมวลสาร อย่างไรก็ตามจะยังคงมีการใช้ทรัพยากรเป็นจำนวนมากเมื่อทำการส่งข้อมูล แน่นอนถ้าคนจำนวนน้อยก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นแสนหรือล้านแล้วภาระค่าส่งนี้ก็เยอะเกินไป ดังนั้นการจัดส่งจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างอาเรเทเลพอร์ต อย่างน้อยมันก็สะดวกสำหรับฉันหรือนายน้อยเมยอ หากเผ่าอสูรนกยูงทั้งหมดสามารถช่วยในการส่งผ่านได้ การใช้ทรัพยากรก็จะน้อยลงมากแต่ปัญหาคือกลุ่มอสูรนกยูงปัจจุบันยังไม่กลับมาหาเหมยกงจือ และมีความเสี่ยงเกินกว่าจะทำเช่นนั้น การจัดตั้งอาณานิคมในต่างประเทศสำหรับมนุษย์ยังคงเป็นความลับอย่างเคร่งครัด มิฉะนั้นจะมีสัตว์ประหลาดและสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังซึ่งไม่สามารถต้านทานได้เลย เวลาผ่านไปในความรู้สึกของเขาที่มีต่อมหาสมุทร ฉันไม่รู้ว่านานแค่ไหนพลังจิตของถังซานเคลื่อนไหวเล็กน้อย และเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังงานของทะเลเพิ่มขึ้นในทะเลลึก ไม่นานหลังจากนั้นร่างขนาดใหญ่หลายสิบตัวก็ปรากฏขึ้นในการรับรู้ทางจิตใจของเขา ขนาดร่างกายของเผ่าทะเลดูจะแปรผันตามกำลังของพวกมัน ผู้อาวุโสของตระกูลวอลรัสค่อยๆร่อนลงสู่ทะเลก่อนหน้านี้และไม่มีใครอยู่ข้างหลังเขาที่มีความยาวน้อยกว่า 15 เมตร ในไม่ช้าร่างขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาจากน้ำ ถังซานได้เห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มากที่มีเขาสองเขาอยู่บนหัว ชายผู้นี้ยาวกว่า 40 เมตร ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีน้ำเงินเข้ม และดวงตาคู่โตคู่หนึ่งคอยบังคับการบีบบังคับอันทรงพลัง ร่างใหญ่ค่อยๆลุกขึ้นจากทะเลมองไปทางถังซาน ตระกูลมังกรทะเล จากนั้นข้างๆมันร่างใหญ่ค่อยๆลุกขึ้นยืนคนนี้ดูเหมือนมนุษย์เล็กน้อยมีหัวและแขนขาที่คล้ายกันแต่ไม่มีขนบนหัวแต่มีตัวตนคล้ายครีบด้านหลังยังมีครีบเหมือนมีอยู่บนแขนและขาทั้งสองข้าง ความสูงของชายผู้นี้อยู่ห่างออกไปมากกว่า 30 เมตรและแขนขาของเขาหนามาก ยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเล ถังซานเคยได้ยินจากตระกูลฉลามทะเลมาก่อนนะว่ากลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดในบรรดากลุ่มทะเลคือกลุ่มมังกรทะเลและกลุ่มยักษ์ทะเล พวกเขาเป็นผู้ปกครองในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่หากจะพูดกันตรงๆว่าจำนวนกลุ่มชาติพันธุ์มีไม่มากนัก และพวกเขาไม่ได้ครอบงำเกินไปดังนั้นเผ่าพันธุ์อื่นจึงมีที่ว่างให้อยู่รอด ฉลามทะเลเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างดุร้ายในทะเลและไม่ได้รับความนิยมจากเผ่าพันธุ์อื่น อารมณ์ของวอลรัสค่อนข้างอ่อน คราวนี้มีมังกรทะเล3ตัวนำกลับมาโดยผู้อาวุโสของตระกูลวอลรัส ผู้นำคือคนนี้ที่มีความยาวมากกว่า 40 เมตร มียักษ์ทะเลมากถึง 7 ตัวแต่ละตัวมีขนาดใหญ่มากและเต็มไปด้วยความสูง ความรู้สึกของพลัง เผ่าวอลรัสมามากที่สุดแต่ไม่มีเผ่าฉลามทะเลสิ่งนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างวอลรัสกับฉลามทะเล เผ่าทะเลจำนวนมากรวมตัวกันและจู่ๆก็ระเบิดเป็นโมเมนตัมอันทรงพลัง โดยเฉพาะมังกรทะเลขนาดมหึมาซึ่งส่งกลิ่นอายของป่า และคลื่นโดยรอบก็ปั่นป่วนเพราะการมีอยู่ของมัน คลื่นยังคงซัดเข้าหาชายหาด มนุษย์เจ้าเองหรือที่อ้างตัวว่าเป็นเทพแห่งท้องทะเล ชายผู้แข็งแกร่งของมังกรทะเลตะโกนด้วยเสียงทุ้มลึก อันที่จริงมันเป็นการถ่มน้ำลายออกมาซึ่งทำให้ถังซานประหลาดใจเล็กน้อย ถังซานไม่ตอบในโลกของผู้อ่อนแอความแข็งแกร่งเป็นรากฐานของทุกสิ่ง บนหน้าผากของเขารูปแบบแสงตรีศูลสีทองส่องแสงอีกครั้ง ทะเลที่หยาบกร้านสงบลงในทันทีและความเชื่อจำนวนมากจากกลุ่มทะเลระดับต่ำในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้พุ่งเข้าหาถังซาน ทำให้รัศมีของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะดูดซับพลังเหล่านี้เพื่อปลูกฝัง เพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติแต่ก็ไม่มีปัญหาที่จะใช้รัศมีแห่งศรัทธาของเผ่าแห่งท้องทะเลเพื่อกระตุ้นออร่าของตรีศูลแห่งเทพสมุทร แต่คราวนี้ถังซานไม่ได้แตะต้องสายฟ้าอีกเลย เขากลัวว่าถ้าเขาไม่สามารถกลั้นไว้ได้ มันจะเป็นปัญหาใหญ่ แสงและเงาขนาดใหญ่สีทองอ่อนค่อยๆโผล่ออกมาจากด้านหลังของเขาและรัศมีของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลก็ผลิบานในทันที เห็นได้ชัดว่าเมื่อถังซานปล่อยรัศมีของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ดวงตาของมหาอำนาจตระกูลมังกรทะเลก็หดตัวลงทันที เกล็ดบนร่างกายของเขาเปิดออกอย่างรวดเร็ว ผู้นำของยักษ์ทะเลที่อยู่รอบๆนั้นก็เปลี่ยนสายตาเช่นกันและพวกเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าขณะนี้พวกเขาดูเหมือนถูกโดดเดี่ยวโดยทะเล และมนุษย์ที่ยืนอยู่บนชายฝั่งคือแก่นของทะเลทั้งหมด คุณทำได้อย่างไร เมื่อรู้สึกถึงรัศมีในร่างกายของถังซานผู้เชี่ยวชาญกลุ่มทะเลก็สงบลงไม่ได้ จากนั้นถังซานก็พูดขึ้นว่า ฉันเติบโตขึ้นมาภายใต้การดูแลของทะเล และฉันก็เป็นผู้พิทักษ์ทะเลด้วย คราวนี้ฉันหวังว่าจะได้สื่อสารกับเผ่าทะเลและกลายเป็นเพื่อนของคุณ จู่ๆหัวหน้าของยักษ์ทะเลก็พูดว่า คุณชอบทะเลไหมฉันรู้สึกว่าควรมีอาวุธวิเศษที่ทรงพลังซึ่งส่งผลต่อลมหายใจของทะเล นั่นไม่ใช่ความแข็งแกร่งส่วนบุคคลของคุณ คุณอ้างว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลความสามารถที่เจ้าได้รับมานั้นอยู่ที่ไหน ถังซานพูดอย่างเฉยเมย สิ่งที่ฉันได้รับมาคือพลังของเทพแห่งท้องทะเล มังกรทะเลที่แข็งแกร่งคำรามด้วยเสียงต่ำ มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ถังซานเหลือบมองแล้วพูดว่า นั่นมันอดีตตอนนี้ก็มีแล้ว ชายที่แข็งแกร่งของมังกรทะเลยกเสียงคำรามของมังกรขึ้นบนท้องฟ้า แสงสีฟ้าในร่างกายของเขาพุ่งขึ้น และร่างขนาดใหญ่ค่อยๆหดตัวจากนั้นกลายเป็นร่างมนุษย์และลอยอยู่เหนือทะเล มนุษย์เจ้าเล่ห์เจ้ายังไม่ถึงระดับนั้นด้วยซ้ำ ของระดับพระเจ้าทำไมคุณถึงพูดเรื่องใหญ่เช่นนี้ ต้องการควบคุมกลุ่มทะเลของเราหรือไม่ ถังซานพูดอย่างเฉยเมย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวว่าฉันเป็นระดับเทพหรือไม่ ฉันสามารถนำอนาคตของตระกูลทะเลมาได้ หัวหน้าของยักษ์ทะเลขมวดคิ้วและพูดว่า อนาคตอะไร ถังซานกล่าวว่า ขอให้ตระกูลทะเลมีอนาคตของจักรพรรดิด้วย หัวหน้าของยักษ์ทะเลและเผ่ามังกรทะเลตะลึงไปครู่หนึ่ง และผู้อาวุโสของตระกูลวอลรัสที่อยู่ข้างๆพูดอย่างประหลาดใจ คุณกำลังพูดว่าจริงอย่างไรถ้ามันจริงงั้นพวกเราลังพูดว่าจริงอย่างไรถ้ามันจริงงั้นพวกเรา เมื่อเขาพูดอย่างนี้เขาก็ถูกขัดจังหวะโดยหัวหน้าเผ่ามังกรทะเล เจ้าเชื่อคำพูดของเขาได้อย่างไร มนุษย์ถ้าเจ้ามีความสามารถเจ้าก็สู้กับข้าได้ถ้าเจ้าเอาชนะข้าได้ข้าจะเชื่อเจ้า บทที่ 679 ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อยเขารู้สึกว่ากลุ่มทะเลเหล่านี้ไม่ฉลาดเป็นพิเศษ และกลุ่มยักษ์ทะเลดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่ากลุ่มมังกรทะเลเล็กน้อยในแง่นี้ เพื่อให้เผ่าทะเลและมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในอนาคต จำเป็นต้องให้ทั้งน้ำใจและอำนาจ ก็ได้งั้นฉันจะพิสูจน์ให้นายดูจะบนฝั่งหรือในทะเล ถังซานพูด หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลกล่าวว่า ในเมื่อเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นผู้ส่งสารของเทพแห่งท้องทะเล แน่นอนเจ้าอยู่ในทะเล ถังซานพยักหน้าก้าวไปข้างหน้าและข้างหลังปีกของปีกก็กางออกบินอยู่เหนือทะเลแล้ว หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลพูดกับผู้นำของยักษ์ทะเลและผู้อาวุโสของเผ่าวอลรัส พวกเจ้าออกไปให้พ้นทางก่อนแล้วข้าจะลองเขาดู มาดูกันว่ามนุษย์ไร้ยางอายนี้มีความสามารถอะไร เผ่าทะเลจำนวนมากได้ยินคำนั้นและค่อยๆแผ่ออกไปทั้งสองฝั่งเหลือพื้นที่ขนาดใหญ่ไว้ ถังซานมาถึงทะเลลวดลายแสงตรีศูลสีทองบนหน้าผากของเขายังคงส่องแสงอยู่ เข้าใกล้หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลรู้สึกชัดเจนว่ามีกลิ่นอายขององค์การบีบบังคับในถังซานที่ทำให้เขารู้สึกตัวสั่นและแม้กระทั่งเส้นเลือดของมันรู้สึกเหมือนกำลังจะพังทลาย การฝึกฝนของเขาค่อนข้างถูกระงับ หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลกล่าวว่า คุณใช้สิ่งประดิษฐ์แห่งท้องทะเลของเราเพื่อปราบปรามพวกเราชาวทะเลและคุณจะไม่สามารถชนะได้ ถังซานเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยรู้สึกตลกเล็กน้อยในใจผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่คนใจง่าย ตกลงถ้าอย่างนั้นฉันไม่จำเป็นต้องกดคุณด้วยสิ่งนี้ ในขณะที่เขาพูดอักษรรูนตรีศูนย์บนหน้าผากของเขาถูกซ่อน และความกดดันดั้งเดิมของเผ่าทะเลหายไปในทันใด ดวงตาของมังกรทะเลเป็นประกายและไม่มีการบังคับใดๆและระดับการฝึกฝนของมันก็กลับสู่จุดสูงสุดในทันใด มังกรทะเลปล่อยเสียงคำรามของมังกรยาว และทะเลโดยรอบก็เดือดทันทีตอนนี้มันยังคงอยู่ในร่างมนุษย์และมือขวาของมันถูกจับอยู่ในความว่างเปล่า ทันใดนั้นแสงสีน้ำเงินก็พุ่งออกมาจากทะเล ก่อตัวขึ้นบนฝ่ามือของมันและกลายเป็นหอกสีน้ำเงินเข้ม วินาทีต่อมาหอกสีน้ำเงินเข้มก็ถูกขว้างออกไป มุ่งตรงไปที่หน้าอกของถังซาน ตาของถังซานสงบและเขาก็ชก เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่หลบหัวหน้าเผ่ามังกรทะเลก็อดไม่ได้ที่จะแปลกใจเล็กน้อย เขาสัมผัสได้ว่าถังซานไม่ใช่พระเจ้าด้วยซ้ำ แต่ในฐานะตระกูลมังกรทะเลเขามีพรสวรรค์และมีพลังมหาศาลในทะเล บูม แสงสีฟ้าและเงากระจัดกระจายเป็นธาตุน้ำบริสุทธิ์ แต่ถังซานซึ่งถูกระงับกลางอากาศไม่ขยับ ใช่ถังซานยังไม่ใช่ระดับพระเจ้า อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าเทพเจ้าทั่วไปที่รอดชีวิตจากภัยพิบัตินี้อย่างแน่นอน จักรพรรดิสีน้ำเงินเงินซึ่งเป็นส่วนผสมของเลือดร่างทองคำและแก๊งทองคำถ้าเขาป้องกันด้วยพละกำลังทั้งหมด การป้องกันก็จะแข็งแกร่งมากจนแม้แต่มหาอำนาจระดับพระเจ้าก็ยังยากจะทะลุทะลวง ในด้านความแข็งแกร่งก็มีความก้าวหน้าไปมาก บางอย่าง ดวงตาของหัวหน้าเผ่ามังกรทะเลเป็นประกาย มันเหมือนทำสงครามโดยธรรมชาติและเมื่อเห็นถังซานทำลายการโจมตีของเขาเองด้วยหมัดเดียว เขาก็กระตือรือร้นที่จะชนะด้วยเสียงคำรามของมังกร ทะเลก็พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงและมังกรน้ำที่ควบแน่นจากน้ำทะเลก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าในทันที วนรอบถังซานธาตุน้ำที่อุดมสมบูรณ์พุ่งอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อมามังกรน้ำได้พุ่งตรงไปยังถังซานและพุ่งออกไป ดวงตาของถังซานสว่างสดใสและสีทองเล็กๆก็เริ่มผลิบานจากหน้าผากของเขา ขยายไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว และรัศมีเลือดที่ลุกโชนอย่างไม่มีใครเทียบก็ระเบิดออกมาในทันใด ในช่วงเวลาที่ลมหายใจสายเลือดของเขาถูกปลดปล่อยออกมา บรรดากลุ่มทะเลที่อยู่รายรอบสามารถสัมผัสได้ว่ามีหม้อหลอมละลายเพิ่มเติมในทะเล ซึ่งเป็นหม้อหลอมทองออร่าเลือดที่ลุกเป็นไฟผันผวนและแม้แต่ผิวหนังบางส่วนก็เพิ่มขึ้นเมื่อถูกคั่ว เกราะสีทองปกคลุมทั้งตัวของเขาและกรงเล็บขนาดใหญ่คู่หนึ่งปรากฏขึ้น ความสูงของถังซานก็เพิ่มขึ้นถึง3 เมตร กลายเป็นนักรบในชุดเกราะสีทองเมื่อมังกรน้ำพุ่งเข้ามาใกล้ร่างกายของเขา พวกมันส่วนใหญ่ระเหยไปหมดมาเลยมันถูกเปิดออกด้วยกรงเล็บอันแหลมคมในมือของถังซานไม่มีมังกรน้ำใดที่สามารถโจมตีเขาได้เลย หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ลึกล้ำ ออร่าสายเลือดที่ร้อนแรงของถังซานทำให้รู้สึกกดดันอีกครั้ง มันคือความกดดันของระดับสายเลือด ออร่าสายเลือดของฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งมากจนเป็นสิ่งที่เขาเพิ่งเคยเห็นอย่างแน่นอน ในชีวิตของเขาเหมือนดวงอาทิตย์เล็กน้อย รอบเกราะสีทองของถังซานอากาศบิดเบี้ยวเล็กน้อย แสดงให้เห็นการขับไล่เล็กน้อยจากดาวทั้งหมดเข้าหาเขา วินาทีต่อมาปีกหลังของถังซานก็กระพือปีกในทันใด ทั้งยังปิดบังปีกเกราะของเขาด้วย พลังแห่งป่าการเปลี่ยนแปลงมังกรและการเปลี่ยนแปลงมังกรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมังกรลมทันทีที่เพิ่มความเร็วของเขาให้ถึงขีดสุด มีเสียง ปัง ดังขึ้นในอากาศและถังซานก็อยู่ต่อหน้าหัวหน้ากลุ่มมังกรทะเลในทันที และกรงเล็บอันแหลมคมคู่หนึ่งก็ตบออกอย่างโจ่งแจ้ง มันเร็วเกินไปการแปลงมังกรลมภายใต้พรขององค์การแปลงร่างทองคำแทบไม่ต่างจากการเทเลพอร์ตความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวนั้นแตกต่างจากการเคลื่อนย้าย หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลยกแขนขึ้นอย่างรวดเร็วและมีโล่ทรงกลมสีน้ำเงินเข้มยืนอยู่ข้างหน้าเขา โล่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง2 เมตรมีลวดลายงดงามและฝางด้วยอัญมณี ด้วยแรงกระตุ้นจากความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ มีแสงและเงารูปมังกรอยู่บนพื้นผิวของโล่ ราวกับว่ามันมีชีวิตขึ้นมา แต่ในชั่วพริบตาเสียงฟันที่แหลมคมทำให้ฟันของคุณเปรี้ยว ภายใต้การปะทะกันของพลังมหาศาล ผู้นำของเผ่ามังกรทะเลก็ถูกถังซานฟันโดยตรงและบินออกไป รอยขีดข่วน10รอยเหลืออยู่บนพื้นผิวของโล่ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คุณสมบัติของมนุษย์ และแสงบนโล่ก็หรี่ลงมากในทันที โดยเฉพาะผีรูปมังกรบนพื้นผิวที่แตกเป็นเสี่ยงๆ โล่สีน้ำเงินเข้มของฉัน หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลร้องออกมาด้วยความลำบาก ถังซานไม่ได้ไล่ตามเขามองดูหัวหน้าเผ่ายักษ์ทะเลแล้วพูดว่า มันไม่ดีสำหรับคนเดียวมาสู้ด้วยกัน ดวงตาของหัวหน้ายักษ์ทะเลหดตัวแต่เขาไม่ได้ปฏิเสธในทะเลคลื่นยอกร่างใหญ่ของเขาขึ้นและในมือของเขามีเสายักษ์ที่มีความยาวหลายสิบเมตร ทะเลไม่มีที่สิ้นสุด หัวหน้าของยักษ์ทะเลตะโกนและทันใดนั้นในทะเลโดยรอบรัศมีสีน้ำเงินก็ลุกขึ้นปกคลุมอย่างรวดเร็วและร่างกายของผู้นำของมังกรทะเลจึงเริ่มหายใจอย่างรวดเร็ว หัวหน้าเผ่าทะเลสองคนนี้เป็นขุมพลังระดับราชาปีศาจและเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งคู่ต่อสู้ได้ดีกว่า แข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสวอลรัสที่เก่งด้านการป้องกันมาก ในแง่หนึ่งทั้งสองคนนี้ถือได้ว่าเป็นเลือดระดับแรกในเผ่าทะเล ราชาปีศาจทั้งสองเข้าร่วมกองกำลัง และความกดดันก็เปลี่ยนไปในทันใด อย่างไรก็ตามถังซานไม่กลัวร่างทองคำกลายเป็นออร่าสายเลือดที่ระเบิดออกมาแก๊งทองคำผสมผสานเข้าด้วยกัน บนพื้นผิวของชุดเกราะสีทองของเขา ชั้นของแสงสีทองพุ่งออกมาและในขณะเดียวกันเจตนาสังหารอันเยือกแข็งก็พุ่งออกมาจากเขาในทันใด ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหรี่ลงและกลุ่มทะเลที่อยู่ห่างไกลถึงกับรู้สึกว่าทะเลดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีเลือด ซึ่งเป็นดินแดนแห่งการสังหารเทพเจ้า เนื่องจากถังซานประสบความสำเร็จในการผสานและประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำความสามารถทั้งหมดของเขาจึงกลายเป็นผลงานชิ้นเอก อย่างน้อยก่อนที่เขาจะไปถึงระดับเทพ เขาได้ไปถึงจุดสูงสุดที่เขาสามารถบรรลุได้จนถึงตอนนี้ และพูดได้ว่าเขาเป็นคนแรกที่อยู่ภายใต้ระดับเทพสมบูรณ์ของพรรคพวกทั้งหมด ในเวลานี้ภายใต้การปลดปล่อยอย่างเต็มรูปแบบ ความแข็งแกร่งของสายเลือดของเขาเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด และรัศมีการสังหารที่ปะทุจากโดเมนเทพมรณะได้ทำให้พลังของเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กรงเล็บที่แหลมคมคู่หนึ่งดึงกรงเล็บยาว5 เมตรขึ้นมา และในขณะเดียวกันก็จับหัวหน้าของมังกรทะเลและยักษ์ทะเล ต่อหน้าเจตนาฆ่าอันเยือกเย็นนั้น รัศมีของราชาปีศาจทั้งสองถูกระงับเล็กน้อย และผลกระทบที่เพิ่มขึ้นของผู้นำยักษ์ทะเลก็ลดลงทันที หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลดึงโล่สีน้ำเงินเข้มของเขาอย่างลำบากใจ หอกยาวปรากฏขึ้นที่ฝ่ามือของเขา หอกยาวสั่นไหวและตรงไปที่ถังซานเพื่อแทง